สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ญาญ่าการ์เด้นนะคะ ก่อนรับชมคลิปนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจและเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะคะ วันนี้นะคะทางช่องญาญ่าการ์เด้นนะคะ ก็จะพามารู้จักกับต้นโรสแมรี่นะคะ ซึ่งชื่อทางวิทยาศาสตร์นะคะ ก็คือเซนเวียโรสมารินัสนะคะ เขาเป็นต้นไม้ที่มีกลิ่นหอมเฉพาะตัวนะคะ และอยู่ได้ดีในพื้นที่ที่มี แดดจัดนะคะ ถ้าเราตัดแต่งกิ่งเขาบ่อยๆนะคะ เขาก็จะแตกกิ่งออกมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เป็นทรงพุ่มนะคะโรสแมรี่นะคะ มีกลิ่นหอมมากนะคะ เขาจะเป็นน้ำมันหอมระเหยนะคะ น้ำมันหอมระเหยเขาจะมาจาก กิ่งนะคะ มาจากกิ่งใบนะคะ แล้วก็ดอกนะคะ จึงนำมาเป็นเครื่องปรุงนะคะ ที่ทางชาวยุโรปนะคะนำมาทำเป็นอาหาร คนไทยจึงเรียนรู้วัฒนธรรมการปรุงอาหารโรสแมรี่มาใช้เช่นเดียวกันนะคะ จึงมีการนำมาปรุงเพื่อใช้ในครัวนั่นเองนะคะ ความสูงของต้นโรสแมรี่นะคะ เขาจะสูงได้ถึงประมาณ เมตร80 เซนเลยนะคะ ฉะนั้นการตัดแต่งกิ่งนะคะ ก็จะช่วยให้เราได้เห็นการแตกกิ่งของเขาด้วยนะคะ ลักษณะใบนะคะ ลักษณะใบของเขานะคะ เขาจะเป็นใบที่ เรียวมนนะคะ ใบ มีลักษณะมัน นะคะ ใต้ใบเขา จะเป็นสักๆนะคะ เมื่อใดก็ตามนะคะที่เราตัดแต่งกิ่งของเขานะคะ กิ่งที่อยู่ด้านล่างนะคะ ค่ะเขาก็จะมีฮอร์โมน ฮอร์โมนเขาก็จะย้ายลงมานะคะทำให้ตาดอกที่อยู่บริเวณตรงนั้นนะคะ แตกยอดเช่นเดียวกัน ก็จะทำให้เราได้เห็นยอดเป็นทรงพุ่มด้วยนะคะ ยิ่งตัดยิ่งแตกนะคะ วัสดุปลูกนะคะ ก็จะมีดิน1ส่วนทราย1ส่วน อินทรีย์วัตถุ1ส่วนนะคะ แล้วก็ปุ๋ยละลายช้าออสโมโคสนะคะ การขยายพันธุ์ก็จะมีอยู่2วิธีนะคะวิธีที่1ก็คือจะใช้การขยายพันธุ์โดยเมล็ดนะคะ ซึ่งในไทยของเรานั้นนะคะ ก็ยากนะคะที่จะได้เมล็ดนะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะ เราจะ จึงต้องใช้วิธีการปักชำในน้ำนะจะเกิดราก แล้วเราจึงนำไปชำนะคะ การดูแลในเรื่องของแสงนะคะ โรสแมรี่ชอบแดดจัด แดดเต็มวันนะคะ ถ้าไม่ได้แดดทั้งวันก็ แดดเช้าก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นแดดบ่ายก็ได้นะคะ โรสแมรี่ไม่ชอบน้ำเยอะนะคะ น้ำเยอะก็จะเกิดการรากเน่าได้นะคะ ใบเหี่ยวเฉา อาจทำให้ต้นตายได้นะคะ แนะนำให้ปลูกเป็นไม้กระถางนะคะ แนะนำให้ปลูกเป็นไม้กระถางแบบนี้นะคะ จะช่วยคุมน้ำและสภาพแวดล้อมได้ดีค่ะ สำหรับการเลี้ยงในร่มนะคะ ก็จะเสี่ยงเรื่องราแป้งนะคะ ซึ่งมาจากความชื้นนั่นเองนะคะ แนะนำให้เลี้ยงที่แดดนะคะ โรสแมรี่นอกจากจะใช้ปรุงอาหารแล้ว ยังมีสรรพคุณทางยาอีกนะคะ ใบดอก สามารถสกัดเป็นน้ำมันหอมระเหยได้นะคะ น้ำมันหอมระเหยก็จะ ใช้ในการทำพวกสบู่แชมพูโลชั่นนั่นเองค่ะสรรพคุณของโรสแมรี่ก็มี1ช่วยบรรเทาอาการคัดจมูกนะคะ 2นำไปผสมในแป้ง ขนมปังนะคะ จะช่วยให้ขนมปัง ฟูมากขึ้นนะคะ 3ช่วยดับกลิ่นคาว เป็นพวกกลิ่นคาวปลานะคะ 4นำไปสกัดเป็นน้ำมันหอมระเหย 5ช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็ง 6ช่วยลดอาการอักเสบ 7ช่วยรักษาแผลสดได้ 8ช่วยให้มีสมาธิยาวขึ้น มีความจำดีขึ้นนะคะ 9น้ำมันหอมระเหยนะคะ เมื่อเราหยดในแชมพู นำไปใช้สระผมนะคะ ก็จะทำ ช่วยแก้ปัญหารังแคนะคะ แล้วก็แก้อาการการคันศีรษะนะคะ 10ช่วยสร้างการผลิตคอลลาเจนในร่างกายนะคะทำให้ผิวกระชับ ยิ่งขึ้นนะคะ สรรพคุณนะคะสรรพคุณเยอะแยะแบบนี้นะคะ ต้องรีบหามาปลูกกันแล้วค่ะท่านผู้ชม หากชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ